สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ผมเข้าสู่channel อาจารย์ต๋องKarmaTarotครับ เข้าสู่การทำนายดวงนะฮะประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม การทำนายนี้จะเป็น general reading นะครับ คือเป็นการทำนายทั่วไปนะครับ จะพูดในส่วนของการงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก แล้วก็แนะนำในส่วนของเรื่องเกล็ดการทำบุญให้แก่ตัวท่านด้วยนะครับ เพื่อเสริมดวง เสริมดวงชะตาให้กับท่านนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ขอแนะนำ Product เพิ่มมานิดนึงนะครับ ของผมเองจะเป็นมูเปเปอร์นะครับ วอลเปเปอร์สายมูนะครับ ก็คือจะช่วยเสริมเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพ แล้วก็ความรักให้กับท่านนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็คือจะดูจากตามฐานดวงของท่านเลยนะครับผม อ่ะ แล้วก็บอกในส่วนของเรื่องคอนเทนต์นี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าเป็นการทำนายที่ไม่ได้ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ การทำนายนี้สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ ท่านสะดวกแบบไหนสามารถเลือกฟังได้เลย หรือจะฟังทั้งสองอันก็ได้ ถ้าท่านทราบลัคนาของท่านเองนะครับผม เรามาฟังในส่วนของเรื่องคอนเทนต์ประจำเดือนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ขอบคุณมากครับ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับผม ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม จนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะฮะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อย ขอโทษที ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆนะ อ่ะ มา เริ่มต้นกัน ใบแรก Five of Swords King of Cups Nine of Pentacles uh, The Hierophant Ace of Cups หนึ่งถ้วยนะครับ The World Ten of Cups และสุดท้าย Strength โอ้ไพ่ค่อนข้างไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะดี นะ อ่ะเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับกับชาวลัคนาราศีพฤษภไพ่ประจำราศีของตัวคุณของคุณขึ้นมาด้วยนะ นะครับก็โอเค เดือนนี้ไปในทิศทางที่ค่อนข้างดี นะแต่ระวังเรื่องอารมณ์แค่นั้นเองนะครับ ไพ่ Major Arcana มา หนึ่ง สอง สามใบนะครับเป็นไพ่โอเคหมดเลยดีหมดเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยในช่วงนี้นะเมื่อกี้ผมก็พูดไปแล้วแหละว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์นะครับ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า อยากจะไฟกับใครสักคน <laughs> เอออยากจะไฟเนื่องจากว่ามันมีความหงุดหงิดอารมณ์จะฉุนเฉียวง่ายนะครับหงุดหงิดง่ายถ้าท่านไหนที่ยิ่งทำงานแล้วต้องดิวนะครับต้องติดต่อกับผู้ใหญ่นะครับช่วงนี้อาจจะทำให้คุณเองรู้สึกว่าหงุดหงิดได้ง่ายมากขึ้น นะพอสมควรเลยนะครับ ช่วงนี้ผมมองว่าตัวคุณเองจะได้รับ มอบหมายได้รับโอกาสนะครับในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะดีมากด้วยจากทางผู้ใหญ่ นะครับจะมีผู้ใหญ่มอบหมายโอกาสอะไรบางอย่างให้มาทำนะครับในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะดีมากในส่วนของเรื่องงานของคุณทำงานนั้นเนี่ยให้เต็มที่ให้มากที่สุดใช้จินตนาการใช้ความสามารถของคุณนะครับทำออกมา ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยผมบอกเลยเลยว่าดีมากด้วยนะครับ ดึงศักยภาพมาให้เต็มที่แล้วก็ถ้าทำงานโดยเฉพาะท่านไหนที่ยิ่งเป็นเซลล์หรือว่ามีการค้าขายหรือทำธุรกิจเนี่ยผมบอกได้เลยว่าช่วงนี้ทั้งลูกค้าเข้าหรือว่า ลูกค้าที่เป็นขาจรขาประจำเนี่ยจะมาค่อนข้างที่จะมากแล้วก็ท่านไหนที่ทำธุรกิจกับครอบครัวนะบอกได้เลยว่าปังมากเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะมีตะกุกตะกักอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าคุณก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยอย่างดีถ้าติดขัดตรงไหน ปรึกษานะครับคนที่เป็นผู้ใหญ่คนที่ มีประสบการณ์ ในด้านนี้มานะครับจะทำให้เรื่องการงานของคุณเนี่ยแก้ไขได้แล้วก็ไปในทิศทางที่มันค่อนข้างที่จะดีมากด้วยนะครับ เอ่อเรื่องงานเท่าที่มองดูไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกดีพูดได้เลยว่าดีนะครับ เอ่อ ต่อมานะครับในส่วนของใครที่กำลังหางานใหม่ตกงานอยู่มีเกณฑ์ได้งานไม่มีปัญหาเลยถ้าหางานแล้วยิ่งเป็นบริษัทที่เป็นต่างชาตินะครับทำงานกับหัวที่เป็นต่างชาติเนี่ยจะยิ่งดีมากนะครับคุณจะได้รับโอกาสที่ค่อนข้างที่จะดีงานดีแล้วก็เงินจะดีด้วยนะครับท่านไหนที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับ แทบจะบอกว่าดีดีดีค่อนข้างมากเลยอะเออตั้งแต่เปิดมามีแต่ดีมีพฤษภเนี่ยดีดีอยู่โอเคมากเลยแต่อาจจะติดอยู่นิดนึงเนื่องจากการคุยงานกับ เอ่อคนรอบข้างบริวารหรือว่าลูกค้าบางท่านนะครับ อาจจะเจอที่แบบเคสติดหนักๆอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็จะสามารถเคลียร์ได้ นะครับมันอาจจะต้องมีการที่แบบติดสินบนนะหรือว่าอาจจะแบบเหมือนมีกระเช้าหรือมีอะไรเงี้ยเขาไปเคลียร์เขาไปขอคุยอะไรเงี้ยทำให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยอย่างดีนะครับน้องๆคนไหนที่ยังเรียนอยู่นะครับ ขยันหน่อยนะ <laughs> แลดูแล้วช่วงนี้จะชิลๆหน่อยนะครับพยายามเอ่อเต็มที่กับเรื่องการเรียนนิดนึงนะครับถ้ามีตรงไหนที่ติดตรงไหนที่ขัดลองเข้าไปหาไปถามอาจารย์ดูนะครับในส่วนของเรื่องการเรียนนะครับก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยอย่างดี อืมมีแต่เรื่องดีๆ <laughs> นะต่อมากันที่เรื่องการเงินกันมาดีกว่าการเงินเนี่ยช่วงนี้อาจจะใช้จ่ายนะครับไปกับการทำบ้านซ่อมบ้านหรือบางท่านนะครับมีแพลนที่อาจจะต่อเติมบ้านหรือว่าอาจจะซื้อบ้านใหม่ เพื่อขยายนะครับเนื่องจากครอบครัวแล้วคุณอาจจะโตมากขึ้นนะครับมันอาจจะแคบห้องอาจจะแบบเออนู่นนี่นั่นอาจจะต้องต่อเติมเพิ่มนะครับในช่วงนี้ก็จำเป็นที่อาจจะต้องใช้จ่ายเงินพอสมควรนะครับภรรยาคุณช่วงนี้อาจจะแบบเอออยากจะได้ของ สวยๆงามๆหรือแฟนคุณนั่นแหละนะครับที่อาจจะแบบเหมือนอยากจะได้ของกระจุกกระจิกนะครับซึ่งเตรียมเงินไว้เถอะครับ ใกล้ วันอาจจะเป็นปีใหม่ก็ได้หรือว่าช่วงไหนก็ได้ที่แบบเอออาจจะเป็น วันเกิดของแฟนคุณแล้วแบบเออเขาอาจจะเกริ่นๆมาแล้วว่าเอออยากจะได้นั่นได้โน่นได้นี่อะไรประมาณเนี้ยนะครับจะต้องมีเสียเงินแน่นอนล่ะ นะ อ่ะอย่างอื่นไม่ได้มีอะไรนะครับต่อมา เป็นในส่วนของเรื่องเลขนำโชคกันมาดีกว่า พฤษภ พฤษภจะมีเรื่อง อะไร เลขนำโชคมาบ้าง มาดูกันหน่อยสิพฤษภ พฤษภเลขนำโชคเดือนพฤศจิกายนมีเลขอะไรบ้างครับ โอเค เตรียมตัวนะครับกับเรื่องเลขนะมีหนึ่ง มีสาม มีห้า มีศูนย์ มีแปด หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ แปด นะครับ เด่นมาก ที่ ศูนย์ และหนึ่ง อืม แล้วก็ห้านะครับ ลองดูนะครับ ลองไปเสี่ยงโชคดู คุณอาจจะมีโชคกับคนที่เป็นอายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณ หรือว่าคนที่เป็นเด็กกว่า ที่เป็น ผิวขาวๆนิดนึงนะครับ เป็นผู้หญิงก็ได้ เป็นผู้ชายก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ต่อมากันที่เรื่องสุขภาพกันบ้างดีกว่า สุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ปวดบ่าปวดคอปวดท้ายทอยอยู่หรือเปล่านะครับ อาจจะแบกของ อาจจะทำอะไรบางอย่างมาในแบบยกของอะไรหนักนะครับ ปวดเลยปวดบริเวณเหล่านี้เกิดขึ้นได้นะครับ น้ำหนักมีเกณฑ์ขึ้น นะครับ ก็ต้องออกกำลังกายมั่ง เพราะว่าแลดูแล้วช่วงนี้คุณไม่ค่อยออกกำลังกายเลยนะครับ enjoy การกินอย่างเดียว แต่ว่าไม่ได้เผาผลาญออก เพราะฉะนั้นเนี่ยหมั่นออกกำลังกายนิดนึง ช่วงนี้นะครับ เสริมภูมิไว้นิดไว้หน่อยบ้างก็จะดีนะครับ อาจจะมีภูมิแพ้กลับมากำเริบอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่ได้หนักหนาสากัน บางทีบางท่านอาจจะมี plan ว่าเอออาจจะไป check up ไปตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ก็ถือว่าโอเค ไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวนะครับ แล้วก็ให้ระวังในส่วนของพวกกรามนะครับ กรามจอลายอะครับ ก็อาจจะแบบเหมือนเขาเรียกกรามล็อก เหมือนกินอะไรมาแล้วแบบเอ้ยมันกรึก มันเจ็บอะไรประมาณนี้นะครับ อุบัติเหตุไม่มีสบายใจได้นะครับผม อืม ต่อมาเรามาดูกันที่เรื่องความรักกันมาดีกว่า ความรักสำหรับคนโสด นะ คนโสด เป็นอย่างไรบ้าง คนโสดชาวลัคนาราศีพฤษภ ช่วงนี้เก็บเนื้อเก็บตัวเนาะ เนี่ย ระวังมันก็เตือนเรื่องอารมณ์อีกแล้วว่าเออมีเกณฑ์ที่จะได้เจอความสัมพันธ์ในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะครับอาจจะเป็นมาจากคนที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือว่าไปปาร์ตี้สังสรรค์กันมาแล้วได้เจอนะครับในสถานที่แบบเออท่องเที่ยวอะไรเงี้ยนะครับสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในเชิงที่ค่อนข้างที่จะดีแต่ว่าเอ่อต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับในส่วนของเรื่องอารมณ์แล้วก็บางทีมันอาจจะเป็นแบบแนวละครไทยว่าแบบโอ้เจอแล้วแบบไม่ชอบขี้หน้ากันตอนแรกแต่ว่าพอคุยๆไปเฮ้ยถูกใจว่ะอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อมาเรามาดูส่วนของคนที่ สถานะ complicated กันมาดีกว่า คนที่สถานะ complicated เป็นยังไงมั่ง ช่วงนี้เนี่ยผมมองว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนะ เหมือน มันมีการช่วยเหลือ มันมีการจุนเจือกัน มันมีการ balance balance คือปรับสมดุลในส่วนของเรื่องความสัมพันธ์ของคู่คุณนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะดี ต่างคนต่างเอาใจใส่กันนะครับ ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ถ้าท่านไหนที่แบบเอ้ย อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ มันมีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่มันดีขึ้น บางคู่บางคนอาจจะเริ่มเปิดตัวกันต่อจากนี้นะครับ หรือบางทีอาจจะแบบพาไปเจอเพื่อน พาไปเจอใครในช่วงนี้ก็ได้นะครับ โอเค ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเลย ต่อมา เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วบ้างดีกว่า โอ้พฤษภช่วงนี้คุณแบกภาระแบกหน้าที่อะไรไว้ค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็พอที่จะช่วยเหลือ พอที่จะจุนเจือกันได้ ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วง ระวังเรื่องการหึงหวง ระวังเรื่องการ เอ่อ เหมือนมีปัญหาอะไรบางอย่างแล้วไม่ได้เคลียร์กันนะครับ อย่าอมปัญหาไว้แล้วให้มันระเบิดมาตุ้มทีเดียวนะ คุณควรที่จะต้องคุยกันบ้างในบางโอกาสนะครับ เพื่อเคลียร์ปัญหา แล้วก็บางคู่นะครับ อาจจะมี plan ไปเที่ยวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวต่างแดน ต่างจังหวัดนะครับ บางทีอาจจะไปเที่ยวพวกทะเลหรือสถานที่ริมน้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ถือว่ามีทิศทางที่ค่อนข้างที่จะดี ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วง แต่ว่าเอ่ออาจจะเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องโฟกัสกับเรื่องที่รับผิดชอบอยู่พอสมควรแหละนะครับ หาโอกาสไป relax ไปพักผ่อนได้ก็จะโอเคนะ ต่อมามาดูในคนที่ เอ่อ เลิกลากับความสัมพันธ์ไปละ ยังคิดถึงเขานี่ ยังรักเขาอยู่ แต่ว่ามันจบไปไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะ แม้ว่าจะเลิกกันไปอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน มีการคุยกันไม่รู้เรื่อง อาจจะแบบเฮ้ย มันถึงจุดๆนึงแล้วว่า เราไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อคนนี้ได้ละ คุณก็เลยเลือกที่จะจบ นะครับ ก็ถือว่าโอเค เอ่อ อีกสักพักหนึ่งเนี่ย คุณก็อาจจะมีการที่แบบอยากจะเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่างนะครับ รอเวลานิดนึง ใจเย็นๆนะครับ ถ้าเหงาเหงาหงอยหงอย เพราะว่าแลดูแล้วช่วงนี้จะเหงาอยู่พอสมควรแหละ ยังมีการว้าวอนนะครับ ยังมีนึกถึงคนเก่าอยู่นะ ก็เดี๋ยวให้เวลาเป็นเครื่องเยียวยาจิตใจของคุณแล้วกันนะครับ อ่ะ ต่อมา Oracle จะแนะนำในเรื่องความรักของคุณยังไงมั่ง Express your love นะครับ Codependency แล้วก็ very soon อ่ะ ส่วนของเรื่องความรักของคุณเนี่ย ช่วงนี้ให้เขาเรียกว่าถ้าคู่ไหนที่มีคู่ครองหรือว่ามีแฟนนะครับ เติมเต็มความหวานของคุณนะครับ ให้ความหวานของคุณความรักของคุณเนี่ยเติมเต็มนะครับ ความรักมันจะยิ่งดีมากขึ้น แล้วสิ่งต่างๆที่เอ่อ คุณรอสำหรับคนที่เป็นคนโสด หรือคนที่แบบอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ หรือว่าคนที่เลิกลากับความรักไปแล้ว แล้วแบบอยากจะเริ่มต้นใหม่เนี่ย อีกไม่นานหรอกครับ สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นไปอย่างใจที่คุณคิดนะครับ Clearly decide what you uh, what you want so that is come to you now นั่นแหละ เดี๋ยวมันจะเป็นไปอย่างที่ใจคุณคิดละนะครับ ใจร่มๆนะ ต่อมายานโลกจะแนะนำให้กับคุณยังไงบ้างเอ่ย ฟื้นฟู ผู้อยู่เบื้องหลัง และสุดท้ายเลขอาถรรพ์ ช่วงนี้ อย่างที่ผมบอกระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ของตัวคุณนะครับ ทำอะไรใจเย็นๆนะครับ แล้วก็แม้ว่าสิ่งที่มันไม่ดีอะไรต่างๆ จะค่อยๆ healing จิตใจคุณนะคะ ฟื้นฟูจิตใจ ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ สิ่งที่แย่ๆมันกำลังจะเคลียร์ไปนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณได้ บางทีบางท่านอาจจะแบบไปไหว้พระขอพรไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเชิงที่เติมเต็มความรู้สึกนะครับของคุณให้มันโอเคมากขึ้นนะ เอาใจช่วยละกัน ในส่วนของเรื่องการทำบุญเนี่ยก็เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าถ้าหาโอกาสได้ก็ไปวัดไปโบสถ์ไปไหว้ทำบุญนะครับ แล้วก็ถ้าท่านไหนที่หาโอกาสนะทำบุญการที่แบบเหมือนเขาเรียกว่า เอ่อ ทำบุญบ้านนะครับ หรือตั้งทำสังฆทานกลางบ้านได้ ก็จะโอเคมาเช่นเดียวกัน แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดเลยทำบุญกับคนในครอบครัวครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่คุณยังอยู่ ครอบครัวคุณยังอยู่ หาโอกาสไปทำบุญไปทานข้าวด้วยกันนะครับ จะยิ่งดีมากๆเลยในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าทำสังฆทานได้ช่วงนี้ผมแนะนำนิดนึงให้แบบไปทำสังฆทานที่เกี่ยวกับน้ำนะครับ ปล่อยปล่อยปลาหน้าเขียง นะครับ แล้วก็ถวายน้ำนะ เป็นแพ็คแพ็คหกแพ็คสิบสองก็ได้เอาตามสะดวกนะครับ แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับพวกมูลนิธิสัตว์ นะครับ ที่แบบเฮ้ยสุนัขจรจัดหรือว่าสัตว์พิการอะไรเงี้ยนะครับ ที่เขาต้องการการช่วยเหลือนะ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของผมนะครับ มูเปเปอร์ วอลเปเปอร์สำหรับคนสายมูนะครับ ก็ราคาเริ่มต้นแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเองนะครับ ก็จะเสริมมูเรื่องความรัก การงาน สุขภาพ แล้วก็โชคลาภให้กับตัวท่านนะครับ ลองติดต่อมาที่ ไลน์ แอท apichayalerdp ได้นะครับ จะมีน้องๆคอยช่วยตอบอยู่นะครับผม โอเค เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ